สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับมาพบมาพบกันอีกเช่นเคยครับพี่น้องฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันครับผมเชื่อแล้วว่าพี่น้องในหลายท่านเจอปัญหาเหล่านี้มา เป็นเวลาที่ยาวนานครับ คือปัญหาเกี่ยวกับดิน ดินที่เราปลูกมันสำปะหลังนี่เราปลูกในระยะเวลาดนๆแต่ก็ซ้ำๆปลูกแต่มันปลูกแต่มันตลอดอยู่ในลักษณะแบบนี้ เป็นเวลาหลายปี เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเฮานี่หนึ่งแล้วบ่ใหญ่ สองต้นน้อยแค่แกน แล้วก็ผลผลิตนี่ต่ำลงต่ำลงทุกปี มันเป็นเพราะสาเหตุหยังครับขณะทั้งๆที่เฮาใส่ปุ๋ยลงไปนี่ ใส่หลาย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 เท่าใด ก็บ่มีประสิทธิภาพครับก็เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเฮานี่ คือเก่า บ่ใหญ่ แปลงแปลงนี่ปลูกมันมา หลายปีคือกันพี่น้องเห็นบ่ตอเก่า เนี่ยเงาเก่า ปลูกมันมานี่ น่าจะเข้าปีที่สิบแล้วนี่ ต้นมันสำปะหลังเป็นอย่างคือยังงามอยู่ปกติคือเก่า ผมจะมาบอกสู่พี่น้องฟังที่นี่ ที่เขาปลูกมันสำปะหลังเขาใส่ปุ๋ยแล้ว ต้นมันสำปะหลังเขาบ่สามารถที่จะกินปุ๋ยได้ เขาอัดลงไปหลายปานใดกะยา เปลืองปุ๋ยซื่อๆครับพี่น้อง เขาต้องปรับสภาพค่า พี เอช ในดินก่อน ค่า พี เอช ในดินนี่มันต่ำลงปกติแล้วค่า พี เอช จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า หรือ หกจุดห้า จะอยู่ระดับนี้ครับ ถ้าค่า พี เอช ในดินอยู่ระดับนี้ต้นมันสำปะหลังเฮานี่ เวลาเฮาใส่ปุ๋ย มันสำปะหลังเฮาก็สิกินปุ๋ยได้ดี เพราะว่าค่า พี เอช มันบ่ต่ำ พี่น้องพอเข้าใจบ่ ค่า พี เอช นี่ที่อยู่ในดินนี่มันต่ำมันเฮ็ดให้ดินเฮานี่เริ่ม เริ่มเก็บ เก็บกักไอ้ ปุ๋ยเนี่ยเริ่มบ่ปล่อยบ่ปล่อยพวกปุ๋ยพวกจุลธาตุออก ปล่อยง่ายคือดินเป็นกรดแหละครับ นะ ดินเป็นกรดค่าเป็นกรดของดินต่ำกว่า ไอ้ ห้าจุดห้า หกจุดห้า เป็นค่ามาตรฐานนะ มันก็จะเฮ็ดให้ดินนี่บ่ปล่อยแร่ธาตุออก เฮาหว่านปุ๋ยลงไปต้นมันสำปะหลังเฮาก็บ่ได้กินปุ๋ยคือเก่า ค่ามาตรฐานอีหลีก็คืออยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ ถ้าสูงกว่าหันมันจะกลายเป็นด่างครับ กลายเป็นด่างก็เฮ็ดให้ดินของเฮานี่ ก็บ่ดีคือเก่า เฮ็ดให้ดินเฮาเป็นด่าง แล้วก็มันสำปะหลังเฮาก็อาจจะยืนต้นตายได้ บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาต้องใส่ปูนขาวครับ เฮาต้องใส่ปูนขาว ปูนโดโลไมท์ ปูนเปลือกหอยที่เขาบดเป็นผงแล้ว เป็นปูนสีขาว เอามาหว่าน หว่านก่อนที่เฮาจะยกร่องปลูก เฮาหว่านให้ทั่วไปซะก่อนครับพี่น้องหว่านให้ทั่วทั่วพื้นที่ซะก่อน เพราะว่าปูนตัวนี้นี่มันมาปรับสภาพดิน หว่านให้ทั่วแล้วเราก็มาไถไถกบ แล้วเราค่อยมายกร่องปลูกมันสำปะหลัง แต่เวลาฝนตกลงใส่ที่นี่ ปูนตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่ทำปฏิกิริยากับดิน คายประจุ ก็คือเพิ่ม คายประจุก็คือเพิ่มแร่ธาตุอยู่ในดินไปในตัวครับ ปุ๋ยที่อยู่ในดินที่บ่สามารถที่จะปล่อยให้มันสำปะหลังเขากินได้ ก็สารตัวนี้แหละสารโดโลไมต์หรือสารปูนขาวนี่แหละไปปรับสภาพค่า พี เอช ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม แล้วก็ปุ๋ยที่อยู่ในดินมันก็จะเริ่มคายออกให้มันสำปะหลังเขาได้กินได้แล้วก็เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเขางาม เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังหรือต้นพืชอย่างอื่นก็ตามเจริญเติบโตได้ดีแล้วที่นี้ผมอยากให้พี่น้องลองมาเปิดใจเบิ่งครับ มาเปิดใจใส่กับ ปูนขาวตัวนี้เบิ่ง ปูนขาวตัวนี้ราคาบ่แพงหรอก พี่น้องไปหาซื้อได้ในท้องตลาดทั่วไปนำร้านเกี่ยวกับเกษตรการเกษตร ขายปุ๋ยขายหยังนี่มีขายครับ ปูนขาวนี่ เอามาปรับสภาพดินที่แรกผมบ่เชื่อเด้พี่น้องผมจะบอกให้ฟัง เริ่มแรกอีหลีผมบ่เชื่อผมไปหาข้อมูลในโลกโซเชียลต่างๆ ไปหาหลายๆหม่องหลายๆบ่อน มาเพื่อหยัง เพื่อมาประดับความรู้เจ้าของเพื่อบ่อยากลองผิดลองถูก เขาว่าปูนตัวนี้ปรับค่า พี เอช ในดิน แล้วค่า พี เอช ในดินนี่คืออีหยัง ผมก็ยังบ่เข้าใจที่แรก บัดนี้ที่นี่ผมมาหว่านปีแรก หว่านลงไปในดินนี่หว่านใส่เข้าไปในดินเลย ปรับสภาพดิน ผลลัพธ์ออกมาพี่น้องมันงามเกินคาด ผมเลยว่าอ่ะ มันก็แปลกดี ปูนขาว เฮามาหว่านลงไปในดินปรับสภาพดิน ทั้งๆที่ต้นมันสำปะหลังเฮานี่บ่เคยงามมาก่อน มันกลับขึ้นมางามได้จังใด นี่แหละพี่น้องผมเลยอยากให้พี่น้องนะ ลองเปิดใจเบิงลองนำมาใส่เบิง ปูนขาวผมใส่ปรับสภาพดิน แม้กระทั่งไอ้ผง ผงดำฮิวมิกนะ ผมก็ใส่มาใส่สีดครับสีดตามนี่ ตามคู่มันนี่ ในช่วงฤดูฝน อ่ะเว้าหลายกะมันโดนเนาะพี่น้องเนาะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไปให้พี่น้องท่านอื่นได้รับชมนำครับคลิปนี้ไว้สนิทเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับมีอย่างอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้อ